เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft เกมดึกดำบรรพ์ที่เราเคยเล่นกันมาเนิ่นนานนั่นแหละ แต่ผมเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณผู้ชมไม่เคยทำนั่นก็คือการนับว่าคุณผู้ชมเนี่ยขุดไปกี่บล็อกแล้วในเกมเกมนั้นถึงจะเจอเพชรหนึ่งก้อน แล้ววันนี้ผมก็จะมาไขข้อสงสัยนั้นโดยการที่ผมจะนับว่าผมนั้นขุดไปกี่บล็อกแล้วในเกมนี้ถึงจะเจอเพชรหนึ่งก้อน Here we go เขาแบบปกติอะไอ้เหี้ยแต่ว่าผมจะพยายามที่จะ ขุดให้น้อยที่สุด ตอนนี้ภารกิจเราต้องหาหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านจะมีของให้เรา ถ้าให้กูวิ่งหา แบบ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ย เราคิดว่าน่าจะไม่เจอ แต่ถ้าดวงดีอุ้ย เรามีแกะกูตีแกะกัน กูจะได้มีเตียงนอนกูจะได้ไม่ตาย เอาเนื้อแกะฟาดหัวไง นี่เนื้อเพื่อนไง ฮะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีกี่บล็อกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ชิบหาย ไม่ได้เลยตียากเนี่ยคือแต่ตรงนี้สูงจัดเลยคุณผู้ชมตรงเนี้ย ย่นระยะทางเราเยอะมากเลยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขุดเองเลย แบบลงไปอาจจะเจอเลย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยแล้ว โอ้โห เฮ้ย ของฟรี เจอของฟรีครับคุณผู้ชม โอ้เชียดดอท ตรงนี้โอ้ยเชี่ยโอ้ my gosh ลงไปอาจจะเจอเลยก็ได้นะ ผมจะพยายามไม่ขุดอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วกัน เพราะว่ากูไม่อยากขุดเยอะ เมื่อกี้กูขุดไปกี่บล็อกแล้วก็ไม่รู้อะแม่ง <coughs> What the fuck ทำไม texture แปลกๆทำไม texture มัน โอ้ ที่ขุดทองทุยที่ขุดทองนี่มันขุดเพชรได้ป่าวะ ไม่รู้แต่น่าจะขุดเหล็กได้อยู่โอเคผมขอกล่องแล้วกัน นี่มันไปทำอะไรวะเนี่ย กูจำได้ว่ามันระเบิดแน่ๆเลยลูกเนี่ย ขอต้นไม้สักต้นแล้วกันนะครับ โอ้เฮ้ยอย่าไปตีมัน กูตีไปกี่รอบแล้วเนี่ย เราจะไปลงเหมืองลึกกันนะ เมื่อกี้เราเจอเหมืองลึกอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วถ้าลงไป กูจะขึ้นยังไงก่อน เฮ้ยนี่เหล็กปะ แล้วกูก็ต้องขุดอะดิ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เหล็กนี่หว่าเหี้ยแม่งหลอกกูแม่งเจเบ็ด แล้วลงไปกูจะตายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผู้ชม พยายามหาทางลงที่มันแบบว่า โอ้โห อุ้ย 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 อุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวขอหิ้วก่อนขุดน้ำในห้องเหรอ เฮ้ย อุ้ย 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 น้ำเหี้ยเนี่ย อุ้ย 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 เกือบตาย อย่ามีตัวอะไรมานะ เมื่อกี้เจอเหล็ก แล้วเราก็มีถ่าน ผมว่าผมน่าจะจบคลิปนี้อย่างรวดเร็วเลยเอาละ กูจะออกไปยังไง มันก็ต้องขุดอะ ไม่ขุดแล้วกูจะออกยังไงเนี่ย ขุดตรงนี้แล้วกันโคตรสูงเลย โอเค เหล็กอันเดียว โอ้โห น้ำเต็มเลย เฮ้ย นี่ จะขุดยังไงโดยที่ อะไรแมน ง่ายว่ะ โอ้โห เหี้ยเดียวโอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมเหล็กไม่เข้าตัวกูวะ ไอ้เหี้ยที่ขุดกระจอกไอ้สัสขุดแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแม่งย่อยเป็นปุ๋ยไปเลยไอ้เหี้ย
I like it cut, G.
ที่ขุดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห พระสงฆ์ แม่งขุดได้แต่ถ่าน เฮ้ยนี่ไงเหล็ก เหี้ยเอ้ย โอ้โหก้อนเดียวเหล็กวันนี้เฮ้ย โอ้โหเรื่องเหี้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหจบละ กูได้จบคลิปละ เช็ดแม่ bro what the fuck ลงไปกูลง <laughs> กูขึ้นไงเนี่ย โอ้โหเหี้ย ฮึบ จบคลิป จบคลิปได้2 นาที กูไปละ ไอ้เหี้ยอย่าไปขุดเลยดิ3 อันโอเคโอเคทำพีเอ็กได้ละลาก่อนเกมนี้ไอ้เหี้ยวันเดียวอ่ะโอ้โหเจอกับ speedrun เลยโอ้โหขอไว้ต่อทำอะไรกูได้ฮะเดี๋ยวชุดกูเนี่ยเดี๋ยวชุดกู <laughs> ยังไม่กู ไปแล้ว โอ้โหเหี้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโดดลงน้ำได้ป่าวะ ไปแล้ว <laughs> ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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 จบคลิปไป2 นาทีลุยฮึบ โบ๊ะเชะเรียบร้อยเหี้ยกูไปละ โอเคโอเคโอเคเอาละ อ่ะแถมให้ หนึ่งฮึบ ไปแถมแถม แถมชอบแถมไปละ ว้า ขึ้นขึ้นขึ้นดีเหวอโอเคโอเคโอเค จบจบจบเลยอย่างงี้ จบเลยนะได้เพชรละ ลาก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห ลาเบ้มึงอ่ะ ไปเฮ้ย ทำอะไรกูได้กระจอก โอ้โห โอ้โห โอ้โหกูตาย ว้า โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วเพราะว่าผมทำสำเร็จละนะ ไม่มีใครทำอะไรกูได้ละ นะ ขอบคุณที่รับชมมากหาเพชรต้องขุดไปกี่บล็อกนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้นับเหมือนกันแต่ก็จะขึ้นให้ดูท้ายคลิปแล้วกัน ใครที่สามารถทำได้เร็วกว่านี้ก็เม้นมาได้นะครับว่าตัวเองทำได้กี่บล็อกแล้วก็กี่นาที นี่คือ speedrun เลยนะไว้เจอกันคลิปหน้า See you.